สำหรับพ่อจ๋าคนเก่งของน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ตอนนี้ถือว่าเป็นอีหยังที่น่าจับตามองมากพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นได้มาสร้างภาพยนตร์น้ำตาโสเภณี แล้วมีกระแสมากๆค่ะ ตอนนี้หลายๆคนล่อฟังล่อติดตามล่อเบิงว่าพ่อจ๋าพงศกรสิปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องนี้หรือหนังเรื่องนี้ตอนใดเพราะว่าเป็นที่ฮือฮาเป็นที่จับตามอง ขนาดหนังยังบ่ค่อยได้ปิดกล้องพี่น้องคะแต่กระแสก็มาแล้ว ได้มีเพจดังเพจหนึ่งพี่น้อง เพิ่นได้ออกมาพูดถึงตัวบอสนกพงศกร เพราะว่าบอสนกพงศกรเพิ่นเป็นคนที่มีความเก่งมีความสามารถ แล้วเพิ่นก็ได้เอาเรื่องเล่าวของบอสนกพงศกรมาพูดถึงนะคะ แต่มื้อนี้พี่น้องคะยายสิทธิ์ขอเว้าตรงนี้ก่อน เพราะว่าได้มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่ยังไม่เข้าใจว่า หนังเรื่องนี้สิออกฉายตามโรงหรือออกฉายแบบใด อันนี้คือคำถามพี่น้องคะว่า ภาพยนตร์เรื่องน้ำตาโสเภณีสิยายสิทธิ์ขอแจ้งแบบนี้นะคะ พี่น้องคะสำหรับน้ำตาโสเภณีที่พ่อจ๋าสร้างจะเป็นหนังยาวแต่จะฉายออกฉายผ่านไลน์กลุ่มปิด Facebook นะคะ พี่น้องทาง Facebook พี่น้องคะรอติดตามพี่น้องพ่อสิเข้าใจแล้วบ่ค่ะ ไม่ได้ฉายตามโรงภาพยนตร์ต่างๆนะคะฉาย ผ่านไลน์กลุ่มปิดทาง Facebook อ่าพี่น้องสำหรับหนังเรื่อง น้ำตาโสเภณี แจ้งให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เข้าใจแบบนี้นะคะ เพิ่นสิฉายทาง Facebook เข้านี่แหละพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ พี่น้องคะนี่คือหลายๆคอมเมนต์เขามาถามพี่น้องคะว่าเพิ่นสิฉายทางโรงภาพยนตร์หรือแบบใดยายสิทธิ์ก็ออกมาแจ้งแบบนี้นะคะ แล้ววันนี้พี่น้องคะยายสิทธิ์สิเว้าถึงเพจดังเพจนี้แหละเพิ่นออกมาเว้าถึงบอสนกพงศกรค่ะ เพิ่นบอกว่าตอนนี้เห็นหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรกำลังจริงจังกับการถ่ายภาพยนตร์นะคะ การถ่ายหนังค่ะเพิ่นได้เอาลงแบบนี้นะคะ บอกว่าตอนนี้เห็นหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรกำลังจริงจังกับการถ่ายหนังบ่บ่แน่ใจว่าหนังสั้นออนไลน์หรือหนังยาวฉายตามโรงนะคะ อันนี้เพิ่นยังบ่ค่อยแน่ใจนะคะ แต่สิ่งที่ชั่วๆยายสิทธิ์ก็แจ้งไปแล้วว่า ไม่ได้ฉายตามโรงนะคะ เพิ่นสิฉายผ่านกลุ่มปิดทาง Facebook นะคะ พี่น้องคะแต่เห็น แต่เห็นความตั้งใจของการทำงานชิ้นนี้มากๆ ตั้งแต่บวงสรวงเปิดกล้อง ออกกอง ถ่ายทำหนังน้ำตาโสเภณี สาวงามตา โดยทีมนักแสดงมาจากหมอลำเสียงวิหกเกือบหมดทุกคน ซึ่งบอสนกพงศกรรับบทป๋าดัน ทั้งในจอและนอกจอ สร้างนัก แสดงด้วยมือตนเอง สร้างดาราด้วยตัวเอง คือภูมิใจมาก และชอบมากยิ่งเห็นน้องๆ แสดงเก่งๆ ร้องไห้หัวเราะ มีความสุขในการแสดง ผมยิ่งมีความสุข บ่แม่นสิได้เอาดีทางนี้ละบ่ยาวๆเลยว่าซั่นอย่าถิ่มผมเด้อครับ สนับสนุนพวกผมไปโดนๆเด้อครับ แม่ๆพี่ๆพ่อๆทุกๆคนนะคะบ่ว่าสิเป็นทีมงานลุงตงทีมงานแม็กน้อยน้องลีโอ เสียงวิหกนะคะ หลายๆคนนะคะ น้องโอ๊ตฉลองชัย เกมอาทิตย์ น้องไซมอน เสียงวิหกนะคะ พี่น้องคะนี่คือสิ่งที่ ผู้สร้างผู้ปั้นเพิ่นภูมิใจมากๆกับผลงานชิ้นนี้ บอกได้เลยว่าบอสนกพงศกรเพิ่นบ่แม่นคน ธรรมดาพี่น้องบอกส่ำนี้แหละไม่ใช่คนธรรมดา เป็นคนที่มีความสามารถมากๆ สร้างซีรีส์นะคะที่ผ่านมาก็ได้รับคำชมจากปากแฟนคลับ เอฟ ซี หลายผลงานนะคะที่บอสนกพงศกรเพิ่นได้ออกมาเฮ็ดให้เฮาได้เห็นถึงฝีไม้ลายมือหรือความสามารถทางบอสนกพงศกรเพิ่นเป็นคนคิดค้นหรือว่าอ่าเป็นความท้าทายเป็นอีกหนึ่ง character ของบอสนกพงศกรนะคะ ศิลปินแต่ละคนนะคะเพิ่นออกมาคัดสรรเอง แล้วแต่ละฉากสำหรับโตแสดงแต่ละคนที่จะลงฉากนั้นๆบอสนกพงศกรยืนกำกับเองทุกฉากพี่น้อง อันนี้คือความเก่งความใส่ใจของผู้นำนะคะพี่น้องคะยอมรับถ้า ภาพยนตร์หรือหนังเรื่องนี้ออกสู่สายตา ได้รับความการันตีจากแฟนคลับ เอฟ ซี ว่าเป็นไปแบบใดเชื่อมั่นว่าบอสนกพงศกรต้องภูมิใจ ในผลงานอย่างแน่นอนพี่น้องคะรอเบิงรอติดตามว่า ภาพยนตร์เรื่องน้ำตาโสเภณีสิออกฉายมื้อใดสิปิดกล้องมื้อใดเชื่อมั่นว่าหลายๆคนรอซื้อบัตรกลุ่มปิดแน่นอนพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี คนที่อยาก support สนับสนุนพ่อจ๋าอยู่แล้ว ก็รอพี่น้องคะรอเบิงรอติดตามนะคะ พี่น้องคะบอสนกพงศกรนะคะ ซึ่งขอบอกว่าเรื่องนี้บ่ว่าสิเป็นอาอายสกุณาพรน้องแพรวธิดา หลายๆคนพี่น้องคะที่แสดงแต่ละคนแบบบอกได้อย่างเดียวว่า สุดยอดมากพี่น้อง ขนาดแสดงเป็นลำเรื่องต่อกรกับน้ำตา ท่วมหน้าเวที แล้วเชื่อมั่นว่าเป็นภาพยนตร์เชื่อมั่นว่าน้ำตาท่วมจอแน่นอน เลือกสถานที่เลือกวิวเลือกธรรมชาติเลือกสถานที่ทุกหม่อง ศิลปินทุกคนคือ คัดสรรเองทุกสิ่งอย่างบ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้าหน้าผมบอสนกพงศกรคือดูแลทุกทุกคนเลยพี่น้องคะอันนี้คือความพิเศษในตัวของบอสนกพงศกรที่มีความสามารถหลากหลาย แฟนคลับ เอฟ ซี กะล่อให้กำลังใจพ่อจ๋านะคะ โอกาสดีๆนะคะ ที่เราจะสนับสนุนบอสนกพงศกร แล้วก็องค์กรหมอลำเสียงวิหค ทุกทุกคนได้มาถึงแล้ว คนละไม้คนละมือซื้อกันคนละบัตรนะคะ พี่น้องเพื่อสนับสนุนพ่อจ๋าในความมุ่งมั่นตั้งใจที่เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้าง แล้วสำหรับอาอายสกุณาพรเว้าเว้าถึงน้องอาอายจักหน่อยพี่น้อง เรื่องนี้นะคะยายสิทธิ์เห็นตอนเพิ่นถ่ายทำฉากต่างๆอาอายสกุณาพรก็เลยก็คือยืนเคียงข้างพ่อจ๋าเด็กคนนี้มีเลือดพ่อจ๋าเยอะมากพี่น้อง เป็นคนที่ตั้งใจมากๆ เป็นคนที่แสวงหามากๆว่าพ่อจ๋าเพิ่นเฮ็ดอีหยังเพิ่นสิยืนเบิ่งยืนมอง นี่คือสิ่งที่เฮาเห็นจากฉากที่เพิ่นได้ลงไว้ในอ่ามุมต่างๆที่เฮาได้เห็นพี่น้อง ฝากติดตามฝากให้กำลังใจพ่อจ๋าพงศกรน้องอาอายสกุณาพรรวมถึงศิลปินนักแสดงทุกๆคนของน้ำตาโสเภณีที่พ่อจ๋าพงศกรปั้นเองกับมือสร้างเองกับมือ รอเบิ่งพี่น้องคะว่าสิออกมาได้สวยงามส่ำใดนะคะเชื่อมั่นว่าคนที่อยากสนับสนุนพ่อจ๋าพงศกรตอนนี้รอกันเยอะแยะมากมายนะคะ ขอย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เพิ่นสิฉายผ่านหนังเรื่องนี้แหละพี่น้องน้ำตาโสเภณีนี่ที่หลายๆ คนสงสัยขอย้ำอีกเทื่อนึงพี่น้องคะว่า เพิ่นสิออกฉายแบบใดไม่ได้ออกฉายตามโรงภาพยนตร์ใหญ่ ๆ นะคะ แต่ออกฉายทางไลน์กลุ่มปิดทางหน้า Facebook นะคะ พี่น้องคะฝากแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี รอติดตามรอสนับสนุนไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ